ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ตลาดปิดแล้วเนาะ ตลาดปิดที่ 1,428 จุดมองสัปดาห์หน้ายังไงคะ
ครับ ก็จริงๆจะเห็นว่าตลาดก็เป็นภาพของการ sideway นะครับ แล้วก็ย่อลงมาหุ้น
ค่ะ
Energy แหละเป็นตัวที่ถ่วงตลาดอยู่ เพราะว่าราคาน้ำมันโดยรวมเนี่ย
ค่ะ
มันแกว่งตัวในโซนต่ำนะครับ ก็ทำให้ตัวประมาณการกำไรตลาดรวมถึงกำไรกลุ่มพลังงานเนี่ย มันอาจจะมีdownside ได้นะครับพี่ม่อนนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เห็น
ดาวเท่าไหร่อ่ะ
downside ของ earning นะครับ คือเราต้องลุ้นเรื่องหนึ่งคือตัวราคาน้ำมันเนี่ยไม่ควรอยู่บริเวณนี้นานนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ควรจะเป็นภาพของการค่อยๆฟื้นขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ย ถ้ามันย่ำอยู่ที่บริเวณ 50 เหรียญเนี่ยนะครับ ผมต้องย้ำเตือนนิดนึงว่า ถ้าสมมติว่าเรามองว่าน้ำมันอยู่ตรงนี้จนถึงปลายปีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
น้ำมันเฉลี่ยทั้งปีอยู่ที่ 54 เหรียญ นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะทำให้ตัวกำไรตลาด มีdownside เพราะว่านักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะให้ตัว สมมติฐานราคาน้ำมันเนี่ยประมาณ 57 จนถึง 60 เหรียญนะครับ
อืม
ซึ่งทุกๆ 5 เหรียญที่ต่ำกว่าคาดเนี่ยกำไรตลาดจะหายไปนะครับ ประมาณสัก 2.2 ถึง 2.4 หมื่นล้านบาท
ค่ะ
ก็คิดเป็นกำไรตลาดที่เป็นตัว EPS per share เนี่ยนะครับ ก็อาจจะหดไปสักประมาณ 2.5 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นต่อเนื่องเนี่ย
ค่ะ
ตัว downside ตลาดนะครับ อาจจะลึกกว่าที่ผมเคยมองไว้เดิม 1,410 จุดได้เหมือนกันนะครับ
ลึกกว่า
ซึ่งถ้าเราใช้ตัวกำไรตลาดใหม่สมมุตินะครับกรณีแย่ๆแบบนี้เลยเนี่ยนะครับMarket EPS จะอยู่ที่ประมาณ 93.5 บาทต่อหุ้นนะครับ
93.5 บาทต่อหุ้นนะคะ
ครับ downside ตลาดใช้ตัวค่า Equity Premium เท่าเดิม 5.19 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจะ shift จากฐานเดิมที่เรามอง 1,410 จุดน่าจะเป็นฐานเนี่ยนะครับ อาจจะลงไปที่ประมาณ 1,370 ถึง 1,350 จุดได้ ซึ่งก็จะสอดคล้องกับตัวภาพเชิงเทคนิคพอดีว่าตรงนั้นอาจจะเป็นแนวรับใหญ่หรือเปล่านะครับฉะนั้นตอนนี้ถ้าไม่อยากให้ตลาดมีdownside เยอะเราก็ต้องพยายามดูว่าราคาน้ำมันมันฟื้นหรือเปล่าด้วยครับอันนี้ผมบอกความเสี่ยงทางลงไว้นิดนึงแต่ข้อดีวันนี้อย่างหนึ่งที่เห็นก็คือสถานการณ์ของตัว
ค่ะ
volume ตลาดโดยรวมเนี่ยนะครับมันค่อยๆเหือดลงไปนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นการย่อที่ volume มันบางเนี่ยนะครับก็อาจจะ ทำให้ตัวตลาดโดยรวมเนี่ยนะครับมีลุ้นเป็น bottom ได้เหมือนกันนะครับที่บริเวณ 1,400 จุดในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ค่อยๆดูต่อครับเพราะฉะนั้นภาพสัปดาห์หน้าหลักๆเนี่ยมองว่าอาจจะมีการย่อลงมานะครับได้อีกเล็กน้อยนะครับ downside ดูที่บริเวณ 1,420 จุดนะครับกับ 1,410 จุดด้านบนเนี่ยดูที่ 1440 นะครับกับ 1,452 จุดครับ
ค่ะเมื่อสักครู่ที่คุณกรภัทรระบุถึงตัวดัชนีหุ้นนะคะว่าอาจจะมีสิทธิ์หลุดมายืนที่บริเวณทางด้านเทคนิคนะที่คุณมอง 1,370 กับ 1,350 1,420 จุดนี้คุณกรภัทรใช้อะไรในการวัดตัวนั้นนะคะ
ก็เมื่อกี้ที่ไล่เรียงไปนะครับก็คือเรื่องตัว
ค่ะ
กำไรตลาดถ้ามันจะมี downside จากตรงนี้ก็คือเรื่องของตัวราคาน้ำมันครับ
อ๋อ ทางด้าน ค่ะ
ถ้ายังคงดำดิ่งแบบนี้แล้วก็ sideway ที่ 50 เหรียญ
อันนั้นตัวพื้นฐานใช่ไหมคะตัวพื้นฐาน
ครับเชิงพื้นฐานครับผม
แต่ทางด้านเทคนิคเครื่องมือที่จะมองที่คุณมองต้องใช้ดูแบบไหนฮะ
ครับตัวเครื่องมือเทคนิคตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นแนวรับใหญ่นะครับบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย
ค่ะ
200 วันพอดีนะครับ งั้นโดยรวมก็อาจจะลงมาได้เหมือนกันถ้าราคาน้ำมันแบบนี้นะพี่มอนครับ
อ๋อ200 วันเหรอแนวรับใหญ่ที่
ครับผม
1,370
ใช่ครับบริเวณนั้นครับ
อ๋อแล้วก็ อันนี้มันเป็น time frame ไหน
Day ครับ day กราฟ day ครับ
Day ใช่ไหมคะกราฟ Day ฮะ
ครับ
อ๋อใช้ตัวนั้นเลยเหรอเฮ้ยงั้นก็เป็นไปได้สิ
ครับผม ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ว่าคืออย่างที่บอกไปแหละถ้าน้ำมันมันอยู่ตรงนี้แล้วมันฟื้นขึ้นไปเนี่ย
เอออันนั้นพื้นฐาน
ตรงนี้ก็จะไม่เกิดคือเราต้องแจ้งเตือนไว้นิดนึงก่อนนะครับผมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันไม่น้ำมันมัน
ค่ะ อ๋อ
reverse ขึ้นไปได้ เราก็มองว่า 1,410 จุดบวกลบตรงนี้แหละคือจุดที่ซื้อนะครับเพราะว่าที่เคยได้เรียงไปว่า
ค่ะ
ค่า Equity Premium 5.19 เนี่ยมันรองรับเรื่องตัว
เออ
ความเสี่ยงน้ำท่วมใหญ่ปี 11 ได้นะครับ
เออ
รองรับตัวการเมืองปี 14 ได้นะครับ
ค่ะ อ่ะ
ซึ่งถ้าเกิดกำไรตลาดยัง in line ตรงนี้นะครับ
อืม
ครับผมครับ
อาการอย่างนี้ถ้าหากคนที่มี position ของทางด้านตัว future จะต้องทำยังไงแล้วตอนนี้ค่ะ
ตัว Strategy Future นะครับพี่ม่อนจริงๆตอนนี้ผมว่ามันเป็นการ trading gap แคบๆเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้มันอยู่ในช่วงการ ย่อเพื่อดีดตัว rebound อยู่นะครับก็ดูแนวรับ 915 นะครับ trading long 923 แนวต้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บนอยู่ที่ 930 แต่ว่าถ้าเกิดราคาน้ำมันดำดิ่งเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันคงจะหลุด 915 ลงมานะครับ
ต้อง stop loss หรือเปล่าถ้าหลุดตรงนั้น
หลุด 915 ต้อง stop loss ครับคนที่เล่น long trading long ตรงนี้นะครับก็ต้องมองเป็น trading short ไปนะครับอาจจะมองไปที่บริเวณ909 910 ตรงนั้นเลยครับ
909 910 นะคะถ้าจะเปิดตัว
ครับผม
short ตรงนั้นไปนะคะ
ครับผม
อ๋อค่ะแล้วทองคำล่ะคะ
ตัวทองคำนะครับ
ค่ะ
ยังนี่กรอบนะครับพี่ม่อน ตอนนี้คือมัน
ค่ะ
rebound ขึ้นมาระยะสั้นเพราะว่าตัวดอลลาร์มันเริ่มอ่อนค่านะครับ ตลาดอาจจะเริ่มเก็งว่าเอ๊ะตัวเลขการจ้างงานคืนนี้ที่มีการประกาศเนี่ยอาจจะออกมาต่ำกว่าคาดหรือเปล่านะครับ งั้นทองคำก็เลยแกว่งในกรอบ
ภาคเกษตร
1,100 นะครับแล้วก็กรอบล่างอยู่ที่ 1,080 จุดนะครับ
หนึ่ง
จริงทองคำยังไม่น่าสนใจทำอะไรนะครับถ้าจะมาทำจริงก็คือเรื่องของตัวซื้อทองคำแท่งมากกว่า ครับ
<laughs> คือซื้อทองคำแท่งไม่ต้องเจอฟอสนะคะ ก็สามารถเก็บเป็นแท่งๆได้นะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะกรอบก็คือ 1,100 เหรียญสหรัฐกับ 1,080 เหรียญกรอบนี้เองใช่ไหมคะ
ครับผม
ถ้าทะลุ 1,100 เหรียญไปต้องยังไงถ้าผ่านไปตรงข้างบนนะคะ
จริงๆถ้ามันเบรกขึ้นไปเนี่ยผมว่าคนที่เล่นทองคำก็ trading long ได้นะครับกับบนเราอาจจะคาดหวังได้ถึงประมาณ 1,115 จุดบริเวณนั้นนะครับผม
1,115 เหรียญนะคะ
ครับผมครับ
ถ้าทะลุ 1,100 เหรียญไปก็15 เหรียญขึ้นไปแต่ถ้าทะลุลงมา
ครับ
1,080 เหรียญล่ะคะ
โอ้ถ้าหลุด 1,080 นี่ผมว่า ก็เสี่ยงนะครับเป็นลักษณะของการ follow short ลงมานะครับจริงๆแนวรับ
รอเบรกบนแนวรับเท่าไหร่แนวรับเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ แนวรับอาจจะอยู่ที่บริเวณ 1,064 บริเวณนั้นครับผม
โอ้ลึกไปเลยใช่ไหมคะ
ครับจะเป็นลึกไปเลยครับแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับย่ำฐานเพื่อจะฟื้นระยะสั้นอยู่ตอนจริงก็ขึ้นอยู่กับค่าเงินดอลลาร์นะครับเทรนด์ตอนนี้ครับ
ทีนี้เราจะต้องรอยังไงในการเทรดคะ
ตัวทองคำนะครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆทองคำเนี่ยก็คือรอเทรนนะครับเบรก 1,000
ถึงเอาใช่ไหมฮะ
เบรก 1,100 ขึ้นมา แล้วก็อาจจะ follow long นะครับ
ค่ะ
แคบๆนะที่ 1,115 เหรียญหรือหลุด 1,080 ก็ follow short ไปนะครับ ถ้าแกว่งในกรอบยังไม่น่าทำอะไรครับผม
อืม อ๋อถ้าแกว่งในกรอบนี้คุณกรภัทรไม่แนะนำให้ทำอะไรเนาะ
ครับผม
ส่วนหุ้นที่แนะนำตัว TPCH นี่ถือต่อหรือเปล่าคะ
ก็วันนี้ก็คือเบรกแนวต้านแรกนะครับที่ 19.5 ขึ้นมาได้นะครับ
ค่ะ
สัญญาณค่อนข้างดีอย่างที่บอกไปว่าเล่น gap สั้นเนี่ยเราคาดหวังได้ถึง 20.1 ก่อนนะครับ
20.1 นะ บาทเนาะ
ครับผม ซึ่งถ้าผ่านตรงนี้ได้เนี่ยก็มันจะมีแนวต้านหลักนะครับบริเวณ 21 ก่อนนะครับผม
21 บาท
ครับถ้าเบรก21 ก็คือขาขึ้นระยะกลางเกิดขึ้นแล้วนะครับผม
ค่ะ ถ้าเบรกเท่าไหร่นะกรภัทร
21 บาทครับ
21 ก็เบรกกลางก็หมายความว่ายาวต่อใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ตอนนั้นก็คือเราจะมอง upside เนี่ยที่เปิดกว้างไปเรื่อยๆนะครับ
ฮะ
ตอนนี้ก็เป็นลักษณะการ ซื้อลงทุนได้นะครับหุ้นตัวนี้ผมว่ามัน downside limit นะครับ upside ก็ค่อยๆดูไป
ได้
แต่ว่าใครที่เล่นเก็งกำไรก็ต้องบอกนิดนึงนะครับ จุดถอยเนี่ยราคาหุ้นไม่ควรย่อหลุด 18.6 นะครับผม
จุดถอย 18.6 นะ เอาจุดนั้นไปด้วยนะ
ครับผม
คุณผู้ชมที่คุณกรภัทรระบุถึงนะฮะ เผื่อขาดเผื่อเหลือลงไปที่
ครับ
1,370 ตายเลย
ครับผม
<laughs> อ่ะ ซีรีส์ยูปิดแล้วล่ะ 916.9 เนาะ
ครับ อีกตัวหนึ่งอยากให้ดูCENTEL นะครับพี่ม่อนค่อนข้างชอบ
เซนเทล โ
ครับ ในแง่ earning ดีนะครับ
รงแรมนะฮะ
ครับผมก็ได้ประโยชน์ในเรื่องตัว
เซ็นทรัล
Multiple Visa ด้วย
ค่ะ
ตัว CENTEL เนี่ยกำไร quarter 2ดีสุดในกลุ่มโรงแรม แล้วก็
ค่ะ
Q3 Q4 เรามองดีต่อเนื่องนะครับ
ฮะ
รอบนี้เนี่ยมองแถวๆ40 น่าจะได้เห็นนะครับ จุดหลบก็คือ
อืม
37 บาทไม่ควรย่อหลุดนะครับ
ค่ะ36 37 บาทไม่ควรย่อหลุด
ครับผมแล้วก็
จุดจบอ่ะ
แฟร์เราเนี่ยปีนี้นะครับก็คือบริเวณ 40 บาทนั่นแหละแล้วแฟร์ปีหน้าคือ
ค่ะ
47 นะครับ
ปีก็ 59
แต่ว่าจุดที่น่าสนใจคือถ้ามันเบรก40 ได้เนี่ยจะสวยมากนะครับ
อืม
มันจะเป็นเทรนด์ใหญ่
เหมือนโรบินนะ
คล้ายๆหุ้นตัว CPALL นะครับ
อ๋ออ่า
แล้วก็ CPALL เนี่ยก็คือลุ้นเบรก49 อยู่นะครับถ้าผ่านได้ตรงนี้ก็จะเป็นเทรนด์ใหม่ของเขานะครับ
ตอนนี้ย่อใช่ไหม CPALL ย่อ
วันนี้ย่อลงมาครับ แต่ว่ามันย่อไม่ได้เสียนะครับเป็นการพักตัวในเทรนด์ขาขึ้น
อืม อืมอืม
การพักตัวในเทรนด์ขาขึ้นแนวรับมันคือ 48 นะครับ
ค่ะอืม
แล้วก็ 47.5 เนี่ยนะครับ พักมาตรงนี้แล้วค่อยๆฟื้นขึ้นไปเนี่ยจะเป็นภาพที่ค่อนข้างสวยเหมือนกัน มันมีการปรับตัว
อืม
indicator ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ การที่ราคาหุ้นมัน
ค่ะ
เปิด gap ลอยเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 5 วันเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นการ take ย่อลงมานะครับ อยากให้นักลงทุนลองสังเกตเรื่องตัว candle กับตัวค่าเฉลี่ยดูนะครับผมเส้นค่าเฉลี่ยครับ
อ๋อดู moving ด้วยเนาะเซ็นค่าเฉลี่ยต่างๆขอบคุณนะคะ
ครับผม ครับ สวัสดีครับผม